คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ ERDI CMU ร่วมเป็นสมาชิก Hydrogen Thailand Club ขับเคลื่อนไฮโดรเจนสู่พลังงานทางเลือกแห่งอนาคต ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสำหรับเศรษฐกิจหมุนเวียนคาร์บอนต่ำในประเทศไทยค่ะ สถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิก Hydrogen Thailand Club เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ โดยได้ดำเนินการโครงการที่เกี่ยวข้องนะคะในด้านของไฮโดรเจน ไม่ว่าจะเป็นโครงการ International Hydrogen Ramp Up ในประเทศไทยค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องของความร่วมมือกับองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมัน หรือ GIZ และ Snapter ค่ะ ทั้งนี้นะคะ สถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ได้เล็งเห็นถึงประโยชน์ของไฮโดรเจน ซึ่งเรียกว่าเป็นหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะ ในการลดการปลดปล่อยคาร์บอน โดย Hydrogen Thailand Club นี้ค่ะ ก็เป็นกลุ่มผู้เชี่ยวชาญ ภาคเอกชนทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ และภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับการผลิต การกักเก็บ และการใช้ประโยชน์ รวมถึงนโยบายด้านไฮโดรเจน ที่จัดขึ้นแล้วก็มีประกาศความร่วมมือครั้งแรกนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม 2020 ค่ะ โดยเป็นกลุ่มที่จัดตั้งขึ้นร่วมกันระหว่างภาคเอกชนและภาครัฐ เพื่อที่จะผลักดันเตรียมความพร้อมในการใช้พลังงานจากไฮโดรเจน และเซลล์เชื้อเพลิงค่ะ ในปัจจุบันนะคะก็มีองค์กรได้ให้ความสนใจเข้าร่วมกลุ่มเป็นจำนวนมาก เพื่อร่วมขับเคลื่อนเป็นพลังงานทางเลือกแห่งอนาคต ช่วยลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกสำหรับเศรษฐกิจหมุนเวียนคาร์บอนต่ำในประเทศไทย ซึ่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ก็มีความมุ่งหวังที่จะให้ทุกภาคส่วนในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สามารถประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กรได้ด้วยตัวเอง และมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนของมหาวิทยาลัย หรือว่า Carbon Neutral University ให้ได้นะคะ 70% ในปี 2570 และ 100% ในปี 2575 ซึ่งก็เรียกว่าเป็นเป้าหมายที่ท้าทาย ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ต่อไปค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast